เอาแล้วผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับเกม Minecraft กันเช่นเคยนะครับวันใน part นี้ผมก็จะมาสำรวจเหมืองอีกสักนิดนึงก่อนนะครับผมก่อนที่ผมมีแผนที่จะไปสร้างบ้านใหม่ครับ นะก็นั่นแหละอยากไปสร้างบ้านใหม่ เพราะว่าอยากได้บ้านใหม่แค่นั้นเองอุ้ยตัวอะไรอยู่ข้างหน้า แป๊บหนึ่งนะ อุ้ยอยากย้ายเหลืองเหรอ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ แมงป่องเหรอ มีชั้นล่างอีกเหรอโอเคนะผมก็มีแผนที่จะสร้างบ้านใช่ไหมอ่ะแต่ตอนนี้ อุ้ย ไปครับ หนักมาก โอเคนะเดี๋ยว ค่อยกลับมาสำรวจใหม่ก็ได้นะ ถึกมาก เกาะสะท้อนด้วย ตรงนี้มี เนี่ย อุ้ย เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรมา ใจเย็น เฮ้ย ไม่หมดไม่หมดไม่สิ้น เฮ้ย เกมผี เฮ้ย เยอะมาก ซอมบี้มาติดเกาะประเด็น ตีมาเลยตีมาเลยตีมาเลย หูเนเธอร์ โอเค อุ้ยมีเบส นี่มันนรก ชัด ดูจาก map minimap โอเคเดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจใหม่นะ ผมต้องการกลับบ้านครับ เอาเกม อ๋อนึกว่าเกมค้างแล้ว นะผมขอกลับร้านกันละกันนะครับผมโอเคนะผม แหลกมากนะซอมบี้แบบ ค่อนข้างเยอะนะผม เก็บของที่ไม่ได้ใช้ก่อนนะวันนี้ ก็ตามที่บอกนะครับผมสำรวจเมื่อกี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ต่อไปนะผมก็จะสร้างบ้านนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปสร้างบ้านนะผมเช็ค สัตว์เลี้ยงก่อนนะว่าผมจะสร้างตัวอะไรขึ้นมาอีกนะ ตัวที่มันสร้างง่ายๆนี่ตัวอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ยา เน้นยาเน้นยาสุ่มนะ กิน Nether Wart อ๋อ อันนี้ teleport อันนี้ดีมาก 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 warp ได้แต่มันกิน โอ้โห มันกิน lapis แต่ยังไม่มี lapis อันนี้กลับบ้านนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ผม warp ได้นะ <laughs> นี่อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ขุดเร็วนะครับผม อันนี้ขุดเร็วแล้วก็วิ่งเร็วนะ มีไก่แล้ว อันนี้พระอาทิตย์ มี auto กิน ไม่ใช่พระอาทิตย์เอาแพ็กแมน แพ็กแมน damage เพิ่มขึ้น กินคุกกี้ ยังไม่มีคุกกี้เยอะขนาดนั้นนะ ตัวอะไรต่อดี พวกเนี้ย Legendary YouTube เหรอ ไม่ใช่ เออ อันนี้ Legendary แต่ยังหาไม่ได้ อันนี้มันทำอะไรได้ อ๋อ โอเค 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 อ่ะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย ใบบัวยังไม่ได้เลยนะ กล่อง ผมลืมกล่องเลย อันนี้ crafting table นะ creeper นี่ก็น่าสนใจนะ แต่มรกตมียัง ไม้มีไหม ไม้ที่ยังไม่แปรรูปอะ ไม่มี เอาไม้นี้ออกมานะผม หมาผมไม่ใช้แล้ว อ๋อ ไอ้พวกนี้อยู่นี่หมดเลย ก็ว่าอยู่ นะ เก็บไปก่อนเลย ไอ้ไม้มันกิน มันไม่กินไม้เนี่ย เนี่ยมรกตผมมีนะครับผม แก๊สนะครับ สามารถยิงลูกบอลไฟออกไปได้นะครับผม ก็ครับค่อนข้างที่จะ ไม่มี เอ้ย ใช้กี่อันนะ 6 ก้อนนะ ผมต้องกวาร์ปกลับไปใช่ไหม หรือว่ามันอยู่ในกล่อง อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เมื่อกี้มี Nether ไง ไอ้ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่า แมงมุมจัมป์กระโดดได้นะครับผม ก็ โอเคครับง่ายนะผมว่าน่าจะครับ เบลด เฮ้ย แมงมุมกินอะไร กินเนื้อดิบ โอเค มีคุกกี้อันหนึ่งเนาะ เนื้อดิบ ไม่ มันไม่เอา กินแค่นี้เหรอ กินปลา ปลา แต่ไม่มี โอ้ ไม่มี แย่จัง เฮ้ย กระตาก สตาร์ทเสร็จมันก็จะให้ไข่มานะ แมวสามารถมองในที่มืดและสามารถขับไล่ creeper ไปได้นะ แล้วอะไร อ๋อ มีปลาอยู่ใกล้ๆ ถ้าอยู่ตรงน้ำ อ๋อ มีเตียง เตาเผานี้ไม่ต้องการ อันนี้ เป็น Ender Chest แต่จักได้อันนี้นะ แต่มันกินทีมัน โอเค กินอิ่มเลยนะ มันต้องมี obsidian แต่ผมไม่มี obsidian <laughs> โอเคนะผม กิน obsidian เป็น ingot เนาะ โอเคนะวันนี้ผมจะมาทำ Ender Mail กันนะผม auto teleport เลยนะ ครับ ใช้ coal ถ่าน อย่าบอกนะว่าถ่าน ไม่มีไม้ โอเค ผมไปตัดไม้ก่อน กล่องผมสามารถใช้การได้นะครับผม ยังไม่รู้ทำเลในการสร้างบ้านเลยนะครับผม มันต้องการอะไรนะ เพชร จำไม่ผิด เพชร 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 อยู่ในกล่องนี้นะ เพชร อันนี้มีเนี่ยโค โอเค ครบแล้วครับ ถ้าอย่างนี้ นะ มันกินไม้ ไม้โอ๊กเนาะ โอเคนะ บ้านที่ผมจะสร้างนะ ผมอาจจะสร้างบ้านกลางทะเล ใน part หน้าแล้วกันนะ เพราะว่า part นี้ผม ต้องไปตัดไม้ทาขุดหิน เผาหิน ผมจะต้องใช้หินเรียบนะ หินหยาบผมไม่ชอบนะ มันหยาบเนี่ย มาอยู่แล้วเนี่ย โอเค ไม่รู้เผาไว้ตอนไหน ไม่รู้ part ไหนไม่รู้นะ ก็โอเคนะ ก็จะมาทำเป็น อันนี้ อ่ะ ฮะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวแบบใช้งานไม่ได้แล้วเหรอ กล่อง โอ้ย กล่องเนาะ มืดแล้วอะ ไม่มีนอน ไม่มีเตียง สัตว์เลี้ยงเตียงดีไหม กินบ่อยมากเลย กล่องเนี้ย ตัดหมดต้นแล้วก็ อันนี้นะ โอเค ผมปลูกใกล้ๆไว้เลยนะ โอเค นะ มันคราฟนี่นะ ทองอยู่ในกล่องนี้ไหม อ่าฮะ โอเคนะ ถ้าเท่าที่ผมดูเมื่อกี้นะ ถ้าจดจำไว้นะ มันคราฟ ใช้ไอ้นี้ ข้างๆนี้ แล้วก็เหล็ก อันนี้ทอง แล้วก็อัพ อ่าฮะ โอเคนะผม อุ๊ย อุ้ย ของโหด อะไรอะ auto teleport when heal อ๋อ ใช้ได้3ครั้ง โอเค ของน่าจะดีนะ แต่หรือของที่ในตัวมันจะไม่มีของใช้ มีกระเป๋าไหม อยากได้กระเป๋าอะ โอ้ย ชุดเกราะ พูดถึงมี Windows ด้วย ชุดเกราะ ชุดเกราะ นี่อะไร มีพวกดำน้ำด้วยเนาะ อันนี้ผมไปเจอใต้น้ำเนาะ จากพาร์ทที่ไปเจอรังไอ ตัวตาเดียวอะที่มันอยู่ใต้น้ำอะนะ อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนาะ มีซุปชิคเก้นด้วยเนาะ มีอ๋อชุดพวกนี้ก็ไม่โหดเท่าชุดแร่เนาะ อ๋ออันนี้ โอเคนะผมก็นั่นแหละ บ้านก็ไม่มีเตียง เตียงมันคราฟยังไงก่อน เตียง โอเค ครับง่ายมาก แต่แค่ทำไม่ได้ <laughs> ผมอยากรู้ว่ายาพวกนี้มันทำอะไรได้นะ โอ้โห ยาแลบอะไรสักอย่างเนาะ ไหนไหน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอเคนะ ก่อน โอ้โห เนาะ โอเคนะผมมี ไม้ โอเค มีถ่านอยู่นะ เผาไว้เลยนะ ผมต้องสร้างบ้านเนาะ ขยันกินบ่อยยังเลย เฮ้ย เอาเรื่อง อะตัวอะไรกินอีกอะ ไก่เหรอ ไม่ใช่ไก่ ไก่มันต้องอันนั้น ตัวไหนกิน น่าจะ กล่อง มันกล่องมันกินไปเลย มันเข้าไปได้เลยไหม What the ใช้งานยากอยู่นะเนี่ย ทำไปเล่นไป โอเค เนาะ ใช้งานยาก ใช้งานยาก ถือว่าใช้งานยากมาก เนี่ยบ้านกลางน้ำนะครับ ที่ผมมีแผนที่จะสร้างไว้นะครับผม วัด เอ้ย บัก สิ่งที่ผมจะสร้างก็คือคูณเท่าไหร่ดี ผมจะใช้เป็นหินทั้งหมดนะ เป็นหินเรียบ ก็ไม่รู้จะใช้เท่าไหร่นะครับ แผนที่ก็ตรงนู้นมีแมงมุมตัวหนึ่ง ตรงนู้นที่ผมดูก็คือ creeper สายฟ้านะ ตรงนี้ที่ผมไปสำรวจมา ในโซนหิมะ อาจจะไปขุด หาฟักทอง อันนี้น่าจะเป็นฟักทองเมื่อกี้ นี่ น่าจะเป็นฟักทอง จะเห็นลูกศรเมาส์นะ แตงโมที่ผมปลูกไว้ ฟักทอง แล้วเนี่ยฟักทองผมก็มี โอเคนะผมก็ คูณ ลืมคูณเลยว่ามันต้องคูณเท่าไหร่ เนี่ย โอเค ช่างมัน ไม่ต้องคิดละ <laughs> โอเคนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ อุ้ย ใช้งาน เฮ้ย โห เทเลพอร์ตคือแบบ โอเค นะ พวกสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีอะไรที่ ต้องทำแล้ว พวกชุดพวกนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ามันหาจากไหน นะ มีเตาเผาพวกนี้ด้วยเนาะ ลองดูไหม แต่ไม่มีแร่ดิ เหล็กไม่มี เหล็กแบบ ไม่มี ก็ลองใหญ่ เหล็กไม่มีแต่มีแต่ทอง อ๋อเอ้ย เหล็กอยู่ในทอง <laughs> โอ้ย ตาถั่วจริงๆเลย ใช้8ก้อนเนาะ สิ่งที่ผมอยากลองมากเลย นี่ ร่อน โอ้โห โอ้โห โอเค ผมรู้เลย นี่อะไร เพชร อะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ออกนะ พี่ต้องไก่อย่างนี้เหรอ แต่ที่รู้อันนี้คือแบบ ว้าวมาก ว้าวซ่ามากนะ ก็นั่นแหละ part ต่อไปนะผมก็จะไปสร้างบ้านกันเนาะ พวกอาวุธอะไรพวกนี้ผมก็ ไม่มีอาวุธดีๆใช้เนี่ย กระทาพวกนี้ teleport นะกระทานี้ teleport ได้อันนี้กระทาเวท นะ ใช้ ยูนิคอร์น เบดอันนี้ยูนิคอร์นหาไม่รู้หาจากไหนนะ ก็นั่นแหละ ครับไม่ได้มีล้อด้วยนะ อันนี้ซาวนะผม มี moon นะ มีอะไรตั้งหลายอย่างนะครับมีแบบตกปลาแบบโหดๆ แต่ดูของที่มันใช้สิ บล็อก ruby นะผมไม่รู้ว่า ruby มันหาจากไหนอะนะ ชุด ruby ผมไม่มั่นใจว่ามันหาจากไหน ใต้ดินเหรอ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่มันสามารถ craft แอปเปิลใส่ลงได้ เพราะว่าผมเล่น 1.8 เนาะ โอ้แหลก แหลกนะ นู่นนะที่ผมจะสร้าง บ้านนี่แบบ creeper นะผมคือที่ผมอยากทำแมวขึ้นมาเนี่ยกลัว creep ถ้าผมไปลงเหมืองอะ มันจะ ไม่มันจะไม่ระเบิดเพราะมัน ไม่นี่มันไม่มันกลัวมันก็แว้นหนีไปเลยอะไรอย่างงี้นะ แต่สำหรับปากาโฮเองเนี่ย ผมหาในเครื่องควอตจากไหน ในอันหนึ่งอะมันเอามาจากไหนเนี่ยในเธอควอต สงสัย เจอแต่พวกซอมบี้ creeper ไม่ค่อยเจอตัวอื่นสักเท่าไหร่เลยนะ ยกเว้นลงใต้ดินแต่เมื่อกี้ผมเจอแมงป่อง เฮ้ยตัวอะไรข้างหน้า แผนที่ หา บนหัวเหรอ แผนที่อะตรงเนี้ย เนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ เฮ้ยมันขโมย ตัวอะไรอะมันขโมยของผมไป ดูดิบ้านเป็นรูหมดเลย โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย แต่เมื่อกี้มันตีทีไม่แรงนะ ไม่ค่อยแรงนะ เพราะผมใส่เกราะเต็ม แต่ว่ามัน ทุเรศมาก ผมบอกเลยโคตรทุเรศเลย แต่มัน what the what ไม่ใช่บั๊กแน่นอน ต่อให้ผมครับเจ้าขวาน มามันก็ ทำลายไม่ได้ เฮ้ย What the What จะแบบ โอ้ยวาร์ปได้แบบ รถก็เลยทำงานหนักแล้วเนี่ย แต่ขโมยพังบ้านแบบทุเรศอยู่นะ ตัวอะไรก็ไม่รู้อะนะ ถือมาแล้วมันก็โยนใส่ โอ้โห เป็นรูมันเลย เนี่ย นะ ดูดิ <laughs> โอ้ย อะไรกันเนี่ย โอเคนะผม ถ้าชอบ part นี้ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะผมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะผม part หน้าผมก็สร้างบ้านนะครับผม ผมต้องการบ้านใหม่ที่มันดูดีกว่านี้นะ เนี่ย เดี๋ยว เนี่ย ดูดิ สภาพบ้านผมนี่แบบ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่นะผม สวัสดีครับ